วันนี้ลมมรสุมมีกำลังอ่อนลงทำให้ไทยตอนบนมีฝนลดลงแต่ภาคใต้ยังมีฝนตกหนักจากลมสองทิศทางที่พัดมาปะทะกันค่ะและเตรียมรับฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งตกหนักทุกภาคตั้งแต่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไปเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันจากนั้นไปเช็คแนวโน้มฝนล่วงหน้า 3 สัปดาห์จากนี้จนถึงต้นเดือนกันยายนข้อมูลจากกรมอุตุฝนจะมากหรือฝนจะน้อยติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติและช่อง YouTube ชาวบ้านตาดำๆค่ะคลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 2 กันยายนค่ะสำหรับสภาพอากาศในวันที่ 9 สิงหาคมนี้ค่ะถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมมีเมฆปกคลุมบางส่วนของภาคเหนือจังหวัดที่เป็นขอบขอบของภาคค่ะรวมถึงภาคอีสานตอนบนและที่มีเมฆมากที่สุดในช่วงเช้าก็คือบริเวณภาคใต้และในทะเลอ่าวไทยตอนบนค่ะซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนตกบางพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกด้วยค่ะโดยวันนี้มีลิ่มความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้แผ่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและด้านตะวันตกของประเทศไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนค่ะส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงค่ะแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกในส่วนของภาคใต้วันนี้ต้องระวังฝนตกหนักด้วยนะคะเนื่องจากมีแนวพัดสอบของลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่างค่ะโดยทางกรมอุตุเตือนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนในวันที่ 9 สิงหาคมมีดังนี้ค่ะภาคเหนือฝน 40% ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน 40% ของพื้นที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมและชัยภูมิภาคกลางฝน 40% ของพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีอยุธยาลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกฝน 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝน 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมามีกำลังปานกลางคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไปและอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะจากนั้นช่วงวันที่ 11-14 สิงหาคม ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น เป็นกำลังปานกลาง และจะมีร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนทำให้ตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไป ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งอันดามัน ส่วนคลื่นลมยังคงมีกำลังปานกลางค่ะ โดยฝนที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงดังกล่าวค่ะ ถึงจะมีโอกาสตกหนักทุกภาคก็จริง แต่การกระจายของฝนอาจจะยังไม่ทั่วถึงทุกพื้นที่ ในแต่ละภาคอาจจะไม่ได้ตกทุกจังหวัดค่ะ แต่พื้นที่ไหนที่มีฝนตกก็อาจจะตกหนักมากต่อเนื่องหลายวัน ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงกลางฤดูฝน ยังมีโอกาสที่จะเจอฝนได้อีกมาก โดยเฉพาะช่วงปลายฤดูค่ะ ส่วนสถานการณ์ของพายุหมุนเขตร้อนที่ใกล้กับประเทศไทยในช่วงนี้ยังไม่มีนะคะ แต่มีพายุอยู่ลูกหนึ่งค่ะ ชื่อพายุโซนร้อนมาเรีย ซึ่งอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตก หรือว่าด้านตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ มีแนวโน้มเข้าสู่ทางตอนบนของประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยพายุไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย เพราะว่าอยู่ห่างไกลมาก แต่ก็เตือนผู้ที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นในระยะนี้ ให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทาง เนื่องจากสภาพอากาศมีความแปรปรวนค่ะ ไปเช็คสภาพอากาศกันต่อกับแนวโน้มฝนในช่วง 3 สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ช่วงวันที่ 12 สิงหาคม ถึงวันที่ 2 กันยายน โดยช่วงแรกค่ะ ช่วงสัปดาห์หน้าก็คือ 12 ถึง 19 สิงหาคม แนวโน้มของฝนจะมีค่าใกล้เคียงกับค่าปกติ มีสูงกว่าค่าปกติอยู่บ้างบริเวณตอนบนของภาคเหนือและภาคใต้ ในส่วนของภาคกลาง ภาคอีสานจะมีค่าใกล้เคียงกับค่าปกติค่ะ จากนั้นสัปดาห์ที่ 2 ก็คือช่วงวันที่ 19 ถึง 26 สิงหาคม ยังมีฝนตกใกล้เคียงกับค่าปกติอยู่ ส่วนสัปดาห์ที่ 3 26 สิงหาคมถึง 2 กันยายน ฝนจะมีค่าสูงกว่าค่าปกติในพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ส่วนภาคใต้ฝนต่ำกว่าค่าปกติค่ะ ซึ่งจากแนวโน้มนี้นะคะ อาจจะต้องกลับมาเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักในช่วงปลายเดือนสิงหาคมจนถึงต้นเดือนกันยายนค่ะ ไปดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF โดยใช้แอป Windy ค่ะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียว สีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม ประเทศไทยตอนบน พื้นที่ส่วนใหญ่ฝนน้อยนะคะ แต่ยังมีโอกาสตกได้บ้างเล็กน้อย ภาคเหนือ สีฟ้าอ่อนฝั่งจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะ และทางตอนล่างแถวจังหวัดตากกำแพงเพชร ภาคกลางเป็นด้านตะวันตกค่ะ สีฟ้ากาญจนบุรี นครสวรรค์อุทัยธานี ราชบุรี สุพรรณบุรีค่ะ รวมถึงฝั่งกรุงเทพสมุทรปราการ ภาคตะวันออกมีโอกาสตก มีสีฟ้าเขียวทุกจังหวัด ภาคอีสานมีโอกาสตกฝั่งนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ชัยภูมิ ขอนแก่น บึงกาฬค่ะ ส่วนภาคใต้มีสีฟ้าทุกจังหวัดนะคะ ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ถึงนราธิวาส โดยมีสีเหลืองสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา และหนักสุดก็คือยะลา ปัตตานี นราธิวาส เป็นสีเหลืองแดงค่ะ ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม แนวโน้มฝนทางไทยตอนบนค่อนข้างน้อยนะคะ มีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางเล็กๆน้อยๆค่ะ ภาคอีสานตอนล่าง ส่วนภาคตะวันออกไม่มีสีแล้ว ภาคใต้ฝนเบาบางลง แต่ยังมีโอกาสตกอยู่ได้บ้างบางพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปค่ะค่ำวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม ไทยตอนบนฝนน้อยมากค่ะ ส่วนภาคใต้ฝนก็ลดลงอีกเหลือเล็กน้อยทางอันดามันตอนล่าง และฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีถึงจังหวัดพัทลุงค่ะเช้ามืดวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม มีโอกาสตกเป็นส่วนน้อยค่ะ มีสีฟ้าจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ บึงกาฬ นครพนม อุบลราชธานี ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และในทะเลของจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ส่วนภาคใต้มีสีฟ้าเล็กๆน้อยๆในทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมค่ะ มีโอกาสเจอฝนตกในพื้นที่ของภาคอีสานตอนบน บึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม และภาคตะวันออกมีฝนบางพื้นที่เล็กน้อยค่ะ สีฟ้าจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และพื้นที่ใกล้ทะเลของระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ฝนน้อยมากค่ะ ช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมค่ะ แนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ก็ยังคงไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ มีภาคเหนือ มีเมฆเป็นส่วนใหญ่ มีสีฟ้าอ่อน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และกำแพงเพชร ภาคกลางค่ะ มีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ ฝนบางพื้นที่ส่วนใหญ่ฝั่งนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคตะวันออกค่ะ สีส่วนใหญ่แถวระยอง จันทบุรี ตราด สระแก้ว ภาคอีสานค่ะ ส่วนใหญ่ทางด้านตะวันตกค่ะ สีฟ้าจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กับตอนล่างของนครราชสีมาค่ะ สุรินทร์ ศรีสะเกษ สำหรับภาคใต้มีโอกาสตกมากที่สุดค่ะ มีสีทุกจังหวัด โดยเฉพาะสุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ เย็นวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนใหญ่ ฝนเล็กๆ น้อยๆ ไม่ค่อยมากค่ะ สีฟ้าแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย แพร่ อุตรดิตถ์ น่านค่ะ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร ภาคกลางมีแนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นบ้างค่ะ มีสีฟ้าเกือบทุกจังหวัด และสีเขียวเหลืองช่วงจังหวัด ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาทค่ะ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าค่ะ ฝนบางพื้นที่ไม่มาก ฝั่งนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคอีสานมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่ทางภาคอีสานตอนล่างค่ะ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบล ส่วนทางตอนบนมีฝนบ้างแต่ว่าน้อยมาก สำหรับภาคใต้ค่ะ พื้นที่ฝนตกลดลง แต่ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ค่ะ ช่วงเพชรบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ค่ำวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม พื้นที่ฝนตกลดลง แต่ยังมีโอกาสตกอยู่ค่ะ ภาคเหนือ มีสีฟ้าเขียวพิษณุโลก เพชรบูรณ์ น่าน และก็เชียงใหม่เล็กน้อย ส่วนอีสานตอนบนค่ะ ระวังฝนพื้นที่ของหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม สำหรับภาคตะวันออกค่ะ มีสีฟ้านครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และพื้นที่ใกล้ทะเลของชลบุรี ภาคกลางจะเป็นพื้นที่ติดทะเลค่ะ สมุทรปราการ กรุงเทพ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ส่วนภาคใต้ฝนน้อยลงอีกค่ะ เหลือเล็กน้อยนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และในทะเลอ่าวไทยค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะ มาดูแนวโน้มกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการดูแนวโน้มฝนผ่านแบบจำลองจากตำแหน่งที่มีผู้แจ้งพร้อมกับคำว่าปักหมุดไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มตั้งแต่เย็นวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม ไปจนถึงค่ำวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมค่ะ สถานที่แรก ลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ในช่วงเย็นถึงค่ำวันศุกร์นี้มีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ 5-6 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ค่าฝนน้อยมากค่ะ ประมาณ 1 มิลลิเมตร อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ช่วงเย็นถึงค่ำวันศุกร์มีค่าฝน 12 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์ค่าฝนน้อยค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ สว่างวีระวงศ์อุบลราชธานี เย็นถึงค่ำวันศุกร์ค่าฝนน้อยมากค่ะ ส่วนวันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม มีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายถึงค่ำประมาณ 1-2 มิลลิเมตร บ้านสีชมพูโซ่พิสัยบึงกาฬ ช่วงดึกๆวันศุกร์มีค่าฝน 17 มิลลิเมตร และมีฝนต่อเนื่องไปจนถึงเช้าวันเสาร์ค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ 15 มิลลิเมตร เช้าวันเสาร์ 11 มิลลิเมตร และช่วงดึกๆวันเสาร์อีก 11 มิลลิเมตรค่ะสีชนนครศรีธรรมราช เย็นถึงค่ำวันศุกร์มีค่าฝน 12 มิลลิเมตร และช่วงบ่ายถึงค่ำวันเสาร์มีค่าฝนอีก 8 มิลลิเมตรค่ะศรีนรงค์และสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ค่าฝนค่อนข้างน้อยนะคะ มีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเย็นถึงค่ำวันศุกร์กับเย็นถึงค่ำวันเสาร์ช่วงละประมาณ 1 มิลลิเมตรค่ะ เกษตรสมบูรณ์และบ้านภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ช่วงเย็นถึงค่ำวันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อย 1-2 มิลลิเมตร อาจจะตกหรือแค่เมฆครึ้ม ส่วนบ่ายถึงเย็นวันเสาร์มีค่าฝนเล็กน้อย 2 มิลลิเมตรค่ะ แม่สอดจังหวัดตาก ช่วงเย็นถึงค่ำวันศุกร์ค่าฝนเล็กน้อย 1 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่าฝนน้อยมากค่ะศรีสำโรงสุโขทัยโอกาสเกิดฝนตกน้อยมากทั้งวันศุกร์และวันเสาร์ค่ะปะทิวจังหวัดชุมพร เย็นวันศุกร์มีค่าฝน 3 มิลลิเมตร ส่วนเย็นถึงค่ำวันเสาร์มีค่าฝน 8 มิลลิเมตรค่ะ พุนพินสุราษฎร์ธานี ช่วงเย็นถึงค่ำวันศุกร์มีค่าฝน 22 มิลลิเมตร ส่วนเย็นวันเสาร์มีค่าฝน 6 มิลลิเมตรค่ะอำเภอทานโตจังหวัดยะลา ช่วงเย็นวันศุกร์ค่าฝน 15 มิลลิเมตร ส่วนบ่ายถึงเย็นวันเสาร์มีค่าฝน 8 มิลลิเมตร ละหานทรายบุรีรัมย์ เย็นวันศุกร์ค่าฝน 8 มิลลิเมตร ส่วนเย็นวันเสาร์ค่าฝน 2-3 มิลลิเมตร ส่วนบ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ค่ำวันศุกร์ค่าฝน 10 มิลลิเมตร วันเสาร์ไม่มีค่าฝนค่ะ และสุดท้ายศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ตั้งแต่เย็นวันศุกร์ถึงค่ำวันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าแบบนี้ แจ้งชื่ออำเภอจังหวัดพร้อมด้วยคำว่าปักหมุด แจ้งไว้ที่คอมเมนต์และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ